สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีแม่ๆ พี่ๆ น้าๆ FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับผม มื้อนี้บ่าวบอยมาอัปเดตตั๊กแตนครับ ตั๊กแตนปาทังก้าที่บ่าวบอยเลี้ยงไว้ครับ ตอนนี้กำลังลอกคราบครับผมพี่น้อง นี่ครับผม กำลังลอกคราบ กำลังป่งปีกครับ เพิ่นกำลังถอดปีกครับผม นี่ งอยตองมองแตงแมงนี่ถอดปีกแล้วครับ บางตัวก็ยังบ่ทันได้ถอดครับพี่น้อง นี่ จุ่มนี่ถอดปีกมาแล้วครับ นี่มันมีปีกป่งปีกมาแล้วครับ ฝั่งทางปีกก็มีครับผม ป่งปีกมาแล้วครับผมพี่น้อง กะทยอยป่งปีก มื้อนี้เป็นมื้อที่ 3 ครับ ที่เพิ่นถอดปีกครับผม ถอดปีกลอกคราบครับ ไอ้ตัวแดงๆ นั่นเพิ่นยังบ่ทันได้ถอดปีกครับพี่น้อง นี่ กลุ่มนี้ถอดปีกแล้วครับ ตัวนี้ก็ถอดปีกแล้วใหม่ๆ ครับผมนี่ ตัวนี้ถอดปีกแล้วใหม่ๆ ครับ ปีกยังบ่ทันได้ออกครับ ปีกยังบ่เหยียด ยังไม่เหยียดตึงครับ เหยียดตรงครับผม แดงๆ นั่นยังบ่ทันได้ถอดปีกครับพี่น้อง อันนี้กำลังถอดครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ่งนำกันครับ ตั๊กแตนถ้าเพิ่นสิถอดปีกครับผม เพิ่นสิสั้นหัวลงแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นถอดปีก เพิ่นกำลังสิถอดปีกครับผมนะ ครับ ปีกเพิ่นกำลังออกครับพี่น้องครับ ช่วงที่ถอดปีกเนี่ยเป็นช่วงที่ตั๊กแตนอ่อนแอครับ อ่อนแอแล้วก็ถ้าโดนหมู่กินนะครับ ก็คือตายเลยนะครับผมพี่น้อง ถ้าตัวใดรอดก็คือว่าเอาตัวรอดได้ บางตัวก็บ่รอดครับ บางตัวก็ถืกหมู่รุมกินโต๊ะจีนครับ ถืกหมู่รุมกินโต๊ะจีนครับ อร่อยอร่อย มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับผมพี่น้อง นี่บ่าวบอยให้พี่น้องเบิ่งคักๆ เบิ่งชัดๆ ครับ นี่ตั๊กแตนกำลังป่งปีกครับ ถอดปีก อยู่ไกลครับผมพี่น้อง บ่าวบอยยื้อเอา บ่โดนกะเพิ่นกะสิ จักหน่อยก็ฮ้องแล้วครับผมนี่ จักหน่อยก็ฮ้องกีกๆ ครับ ฮ้องสาวส่ำน้อยจักหน่อยก็สิฮ้องครับ หาผู้ชายครับ <laughs> ฮ้องหาตัวผู้ เพิ่นก็สิผสมพันธุ์ครับ วางไข่ กำลังถอดปีกครับ บ่โดนครับ อีกบ่โดนครับ อีกบ่เกินอาทิตย์หนึ่งก็ได้เก็บไข่แล้วครับผม นี่ ตัวนี้ใกล้สิสุดแล้วครับ มันย้อนแสงครับพี่น้อง ก็เลยแสงกระทบย้อนกลับขึ้นมาครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ คู่กันนี่สองตัวนี้เป็นตัวแม่ครับ เดี๋ยวบ่าวบอยสิพามาเบิ่งตัวผู้ครับ กำลังลอกคราบครับพี่น้อง นี่ก็คือตัวผู้ครับ ตัวผู้เพิ่นกำลังลอกคราบครับ นี่คือตัวผู้ครับ กำลังถอดปีกคือกันครับผม ตัวผู้ เออ พี่น้อง บ่ชัดครับ บ่ชัด ขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ ลายตาแงงครับผมพี่น้อง ใกล้แล้วครับ มั่ว โอ้ พี่น้อง มั่วหลาย ตัวหนึ่งกำลังถอดครับ อันนี้ก็กำลังถอดปีกคือกันครับพี่น้อง ตัวนี้กำลังถอดเหมือนกันครับผม นี่พี่น้อง กางจะอยู่นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวแม่ครับ เพราะว่าเพิ่นโตใหญ่ครับ กำลังถอดปีก ทยอยถอดปีกครับ อีกบ่เกิน 3 มื้อครับ แตกหมดครับผมพี่น้อง ถอดปีกหมดทุกตัวครับผม อันนี้เฮ็ดอิหยังกันน้อ ลมกินโต๊ะจีนบ่น้อ พี่น้อง ก้อนเป็นก้อนอยู่ครับผม อยู่กันเป็นฝูงเลย ครับผม อย่างเช่นตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวแม่ครับผมพี่น้อง เป็นตัวเมีย เพิ่นลอกคราบแล้วบัดนี้หาไปบ่รอดครับ ถืกหมู่กินครับ กินขา ขาน้อยขาใหญ่ แต่ว่าก็ยังดีอยู่ครับผม เพราะว่าเพิ่นบ่ตาย เพิ่นบ่กิน ถืกกินส่วนอื่นนะครับ บ่ถืกกินส่วนที่สำคัญ แต่ว่าเพิ่นก็สิบ่มีขาเกาะแล้วครับผมพี่น้อง ขาเกาะข้างเดียวนะครับ มฤตยูพี่น้อง กินฮอดกัน อ่อนแอก็แพ้ไปเพิ่นว่า ข้อเสียก็อย่างหนึ่งครับ กินบ่เลือกครับผมพี่น้อง กินฮอดซิป พังเมิดครับผม แหนแบบบ่เหลือให้เย็บเลยเด้อครับผมพี่น้อง แหนแบบบ่ให้เหลือเย็บ พี่น้อง ฮ้อน ฮ้อน เทิงอากาศฮ้อนหลายครับ ป่งปีกหลายแล้วครับผม เป็ดน้อยบ่าวบอยก็เริ่มใหญ่แล้วครับ ที่คลิปที่แล้วนะครับ บ่าวบอยเอาลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ตอนนี้กำลังใหญ่แล้วครับผมพี่น้อง กำลังอ้วนอัวครับ แม่เพิ่นครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ มันครับผม 15 ตัว 15 ตัวรอดหมดทุกตัวครับพี่น้อง กำลังอ้วนครับ กำลังอ้วน มื้อนี้บ่ได้ออกไปทางใดครับ พาพี่น้องอยู่บ้านอยู่ซองจักมื้อก่อนครับ <laughs> มีแต่เข้าป่าเข้าดงนำบ่าวบอย พี่น้องก็สิเมื่อยเนาะครับ มื้อนี้อยู่บ้านจักมื้อครับผม เฮ็ดเวียกอยู่บ้านครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็บ่มีหยังหลายครับ ขอบคุณที่พี่น้องติดตามรับชมครับ ขอบคุณความฮักแพง ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆกำลังใจที่มอบให้บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ พี่ฮอยดินถิ่นอีสาน สามีอีสานพาเลาะครับ พี่น้องสนใจไข่ตั๊กแตนก็ทักเข้ามาได้เด้อครับผมพี่น้อง สั่งจองเข้ามาได้ครับ สนใจโตก็ทักสั่งจองเข้ามาได้ครับผมพี่น้องครับ ขอบคุณที่พี่น้องติดตามรับชมครับ ขอบคุณจากใจจริงของบ่าวบอย และทีมงานกระท่อมน้อยสามหลังครับ ฮอยดินถิ่นอีสาน บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน สามีอีสานพาเลาะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พบกันคลิปหน้า ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันสู่ผู้สู่คนนะครับผม สวัสดีครับ